เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวบ่ได้อันนี้ ข่าวได้อยู่
เดี๋ยวตอนนี้คุณอาถอยหลัง
โอเค
ถ่ายพยาพันเตี้ยกับเมีย กับนายแน่น
พ่อใหญ่พันธุ์ซื่อๆกับพ่อ เอ้ยเอ้ย
เอาตีอันนั้นบ่
อืม
โอ้ยนั่นนั่นน้อยเอ้ยเดี๋ยวได้สนะ
ก็มันเตี้ยนั่นแต่หนาวมึง
ยังพันหนึ่งอ่ะ
บ้านก็ในบ้านก็เอิ้นตาพานเตี้ยตาพานเตี้ยเอ้ย ยังเอิ้นพ่อใหญ่พาน เอาขยับมัวๆนั่นได้ประกอบกันได้
เอาออกแล้วโหลดมา
ออกแล้ว
ออกแล้วพ่อใหญ่พานออกแล้ว
เตี้ย พ่อแล้วมั้ง
ย้อนนี่ก็ได้
สบายดีพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาเครื่องลงมาเนาะ จากคุณแม่นะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะซื้อของ ใส่งานย่าน้องแคทเนาะ สิขนลงพี่น้องขนลง เอาไว้ใส่ก่อนนี่ฮะเอาขึ้นเทิงได้ปะ
ว่างในนี่แล้วก็ให้เขาคนถือ
แม่
อืมเอาโต๊ะมาใส่ที่โต๊ะตัน
อ้วนอ้วน
บ่เอาขึ้นนะให้หาบ่อนไว้นี่สิ
นี่นะแป๊บตัวมาตั้ง
โต๊ะนี่
มาคนของเฮ้ย
โต๊ะสองโต๊ะ
กำลังทำความสะอาดจัดสถานที่
นี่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 พี่พี่พี่ เราจะเอาลงนี่
สองโต๊ะบ่
โดย
จะพอเนาะ
โดย
จะพาโต๊ะหักแค่ตัวเข่าอย่าเอาไปใส่ตัวเข่า
อ่านบ่เที่ยงนะพอดีมันบ่เที่ยง
ตั้งติดกันเลยบ่
มันบ่เที่ยงเด้อตัวนั้นนะ
มันบ่เที่ยงนะมันตกพุงนั่น
บ่เที่ยงจะที่ห้องตั้งซะก่อน
เออ
ให้ไกลๆ ว่านี่นะมันถือว่านี่
สายเดี๋ยวกูจะเอาเมื่อดอก
บ่เออๆได้อยู่
เอาเมื่อแหละเธอมาเอาไอ้น้ำมงเนาะ
เอาหุ้นเดี๋ยวที่ห้อง
เออ
เดี๋ยวโทรก่อน
โทรโทร
สิคนของ
กูระวังเขามาเอาเลยได้นี่
เออบ่ต้องอันมาลาดเอาอยู่น้ำมงโลดอันที่เอาขึ้นรถอ้ายเมื่อมาส่งทอง
ก็สิเป็นเครื่องใช้ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้เราก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อย ยาสูบนี่ไว้อั่นให้ยาคูเด้อยาสูบ
เอาทางหน้าอันนี้ก่อนเอาทางหน้า
เสียงก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเสียงก็ น้ำตั้งลุ่มก็ได้ยายน้ำนะตั้งไว้ลุ่มก็ได้น้ำนะ พู้นตั้งแคมเสาพู้นมันจั่งบ่กีดทาง เอ้ย อันนี้ไว้ถวายพระเด้อนี่
ได้จ้าน้องแน่
เสียงก็จะสิบ่มีเว้า
เออบ่ต้องเว้าดอก
<laughs> พี่น้องเอ้ยขออนุญาตจะสิบ่เว้าปานใด อืม ก็ได้หลายอย่างจากคุณแม่เพิ่นเนาะ
ยายอันนี้น่ะถวายพระนะ
อืม
อืมอืมเอาไว้ค่ะเอาแม่เนี่ยเอามือเก็บเมียนต่างหาก
อืม ข้าว
เครื่องครัว
ข้าวนี่วางไว้ไสก่อนวะ
ใส่กันหมดเลย
หลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
เอาแม่เอามาหน้ามันผ่านเอาเนี่ย
เอามาเอ้ยเอามาไว้
แล้วมองแบกไว้เลยกระสอบเขา
อย่านะเฮ้ย
เราลงมาไอ้คน
มาแบกกระสอบข้าวไปแหน่
มันมาหา
คนว่ายังได้คืนอยู่ว่ะเนี่ยได้คืน เย็บของแกเห็นเผิดมาจุ มาแค่กระทบ
กำลังลมมูอยู่พี่น้อง นี่ก็ยาว
เบาได้เบาอ้วน
อืม น้ำสามสิบหกแพ็คทั้งเบิดพี่น้อง
พี่น้อง
มาบ้างนะขืนนั่น หันบอก
พี่น้องไปไหน เออไปขวาน ถีบบอก
นางไปแต่ตีหนึ่งพู้น
น้อง เออ
กูบ่ไหวแล้วบ่
ไหวบ่หิวนอนนี่
ได้ที่บอกค่ะ ค่าน้ำมัน
เสีย ไผพาว่าออกไปเล่นตลอดได้จะเถื่อวะ
นี่
เจ้านี่แน่เลย
ค่าน้ำเอาไปเที่ยวค่าน้ำมัน
เอ้ยอย่าเปลี่ยนมาทางนี้เด้ออันนี้รุด
โอ้ เห็นเบิดอีน้องเอ้ยเห็นเบิด
เรียบร้อยพี่น้อง ในแก๊สไม่ล่างนี่ครับ ขนมบ่แคนแจ็คใส่นะ
เออขนมอะไรกันนะ
ขนมนั่นก็เป็นพวก แนวใช้
แล้วแหละ
เออกูยืน
แล้วแล้ว
อ่ะมันคือตาดกจุด
ขอบมุกขอบใจเด้อพ่อใหญ่ผู้ใจดีผู้มาช่วยมาทานมากินมาทานบ่นึกบ่พันบัด สิเป็นนั่นสิเกิดขึ้นแน่ ขานี่ก็ให้
บอกว่าอย่าให้
ทานมาทานได้ขอให้ได้อะไร
หาแล้วหายแล้วนะ
กว่าเก่าพันเท่าพันร้อยล้านพันล้านขอให้ อยู่ดีมีแฮง สัตว์ไปสันใดก็ให้ไหลขึ้นกลับคืนของเก่าให้ร้อยล้านพันล้านคนได้ทาน สาธุ
เอาอันนี้น้ำอบเอาไว้ไปใส่บัดเก็บอยู่
ผู้หนึ่งผู้พันมีนั่นเกิดขึ้นไห้แต่คืนนี่หลานโทรมาก็เจ็บท้องไห้แต่คืนนี่
หายยังอะนะ
หายดีใจ
เออหายดีใจบ่
ไห้บ่นึกบ่ฝันว่าสิมีผู้มาเฮ็ดมาทานน้ำยา
เออ
เอาจากบ่เอ่ยเฮาสิหานะ
เราก็บ่ได้กินแล้วเนาะ
ผู้นึกบ่ฝันมันเกิด
หาจองกัน เดี๋ยวเฮาสิเอา
บ่นึกบ่ฝันว่าสิเกิดขึ้นแบบนี้ก็บ่เคยเห็น
ก็แม่นซะ ก็แม่นซั้นแล้วจักสิเป็นจั่งใดเนาะ
อือฉันจักสิเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดก็ คือว่าอันใดถามนางแคทก็สิรู้ดีอยู่ดอกแม่นหยังก็เป็นจั่งใดจั่งใดก็ คันเว้าแล้วจนแม่ย่าเพิ่นสูนพู้นแหละ คันเว้าไปนี่ที่คำเราเว้าไปนี่จนเพิ่นฮ้ายเพิ่นสูนใส่คนอื่นพู้นแหละ
นั่นเทียนนะแค่แยกออกไว้
เพราะว่ามีแต่ผู้เดียวเดะ
เทียนก็สิเอาขึ้นเทิงอยู่เด้
นั่นแหละแยกแยกออก
ของแม่หยังก็คาผู้เดียวแม่หยังก็คาผู้เดียวจนเพิ่นสูนพู้นคันเว้าแนวหนึ่งก็ถามนางแคทน่ะรู้จักหมด จักสิเฮ็ดจั่งใด คันบ่เฮ็ดคือนางแคทเว้าผัวก็บ่อยู่ นี่หลาน คันบ่เฮ็ดจักสิเฮ็ดได้หยังเฮ็ดจั่งใด
อืม น้ำปงน้ำปลา อันนี้
มันสิแตกแค่ทุกข์มัน
นางดีใจ
ผักงา
พวกน้ำปลา ชูรส รสดี
ลอย อะไร
เพิ่นแหล้ว ตากรุณากรุณายะ โอ้ยกูได้ก็ดี
น้ำปลาแยกออก
โอ้ย มันหาอยู่มันยืน
มหาศาลพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าสิได้เนาะ
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ความได้
มหาศาลแล้ว
ไอ้น้ำปลาแยกออก
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความ
สิเอาขึ้นไว้
แยกออกอีน้อง
เจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้อายุเพิ่นอยู่มันยืน
บ่น้ำปลาน่ะไป โรย
แยกแต่ตัวลุ่มนั่น
เมื่อวานซื้อมาอยู่สองโล
สาธุ
เดี๋ยวจะมีสิเอาขึ้นไว้ก่อน
เออน้ำปลาเนี่ยเอาออกไปไว้กับบี เออรวม
เอาขึ้นไว้ แยก
หัวหยุ่มๆมากเลย <laughs> ผู้บ่าว
ไผวะ พอได้อีก
ฝากอยู่
โอ้ย มึงนี่ หาเว้าหาว่า
แน่ใจ ใส่ใส่คือสิโขกสิข้อแล้วบัดนี้นะ ยาละสองละสาม
พอ พอ
แล้วงานเรือ
น้ำตาลเนี่ยเอาออก
เรือกันชนะ
อย่ามาบังกล้องกูบักอันนี้
อืม
เป็นเอาฟังว่าสิอ่านเนาะ
ไปแล้ว
ดี
เป็นผู้ใหญ่ใจดีมาช่วย
ไห้ก็ได้ไห้แต่คืนนอนไห้แต่คืน ได้ยินเวลาเขาบอกนะไห้คืน ไปสิลงมาไห้เขานอนคืนนี่มาก เขาได้ยินร้านโทรมาน่ะนอนอยู่ได้ว่าสิมาเตรียมสิมาร้าน บอกป้ากูเลยเด้อว่า บอกป้ากูหมื่นป้ากูที่ไห้กักไห้แน่ไปเลย อย่าเว้าหลาย
บ่นะ
อย่าเว้าหลายแล้วยังไห้อยู่ก็ไห้อีหลีได้คืนก็นอนไห้อยู่คืนนี่ได้ยินนั่นก็หลานว่ามันก็นอนไห้อยู่คือว่ามันสิเกิดเป็นแบบนี้นะคือไปโอ๊ยจักสิเอาในไสเด้มาเนาะ
บ่ มาเอาขึ้นเทิงนะ
เอายังบ่มีได้เดี๋ยวนี้
อืม
จักสิเอามาในไสจักสิเอาในไสว่าเว้านี่แหละประกันภัยก็ได้เงินสิบ สิบเอ็ดล้าน กระจายไปขาละขาจังเขาเบิดแล้ว ขาอันห้างเขาก็หมดเลย
เอาน้ำมันมันนั่นอากาศ
ประมาณสี่ล้านปลาย
เงินสิบเอ็ดล้านนะ
เย็นหั่น
อืม
มันสิไป
อืม
คันมันบ่คันชันก็สิจุบแต่ลงศพคันมันแนวหนึ่งก็ดี
พองาน อืม
ถ้าแม่นบ่มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยลงศพ
อืม
อืมก็สิจบแต่ลงศพ
น่ะก็สิได้แต่ลงศพหั้นแหละ
เงินสิบเอ็ดล้านเงินค่ะ
เพราะว่าลงศพก็ราคาแปดพันบาท
ได้เท่านั้นแหละ ที่ที่ ตามห้างเขาก็ใช้หมดแล้ว แต่ยังเหลือแต่ตัวนี้แล้วอะค่ะ เหลือตัวอันตัวเต้นตัวมีจังตัวเอาน้ำพระเจ้านี่ ก็บ่หลายดอกประมาณหมื่นกว่า
อืม
ตัวยาค่ะ
เออเพิ่นกวดเพิ่นเตรียมไว้ก็ดีคือกันเพราะว่า
สิอันนั้น สิตั้งกองบุญอยู่ตาราง
กองบุญน่ะสิลุก เออ แม่นหั้นแหละ
อืม
มันสูง
มันเที่ยวขึ้นเที่ยวลงยาก
โดยมันยาก
อืม
อันเสี่ยวนำยาพ่อยาปู่ก็บ่แรง
กองบุญจักกองล่ะ
กองบุญนี่ เขาขออีกกองหนึ่งของป้ากองหนึ่งสองกอง
อืม ก็ดีแล้ว
อืม
เฮ็ดให้เพิ่นกองหนึ่งของแต่แบบว่า เอาอันนั้นแต่เพิ่นยังพุ่นนะเจ้ายันบ่ได้กองบุญบ่เฮาสิเฮ็ดให้เจ้าดอก
อืม
ก็เว้าแต่เพิ่นยังอยู่ดีมีแฮงพุ่นแล้วเพิ่นว่าเมียนเฮ็ด
อืม เอาไปโลดมีดน่ะกับจองน่ะจัด
แต่เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเพิ่นเพิ่นว่าแม่นยังกะเมียนสาบเสือแม่นยังกะเมียนให้เฮ็ดเอากองบุญนำกูเด้อชูว่า ได้อยู่ดอกเฮาเฮ็ดให้เจ้าอยู่ดอกเจ้าสิยันบ่ได้บ่ว่า
อันนี้ลูกสะใภ้ของยายพี่น้อง
อืม
ลูก
เจ้ายันบ่ได้บ่กองบุญทำกองบุญเนี่ยใครเอาให้เจ้าจักปั้นให้ใครเจ้าก็ปั้นโลด
โยไปรถมีดนะ
สาบเสือเงินหมอนเจ้าจักปั้นดอกบัดเพิ่นมีแต่ว่าเอาของกูเด้อเฮ็ดกองบุญน่ะนะ
อืม
เฮาบ่ให้ยากเฮาเฮ็ดให้ได้อยู่กองบุญนี่ว่าเจ้าบ่น้อยใจก็ได้ว่าเฮาเฮ็ดให้ได้ ก็เฮ็ดให้เพิ่น คงเว้านำเพิ่นแต่เพิ่นยังพุ่นแหละคันเว้าแนวหนึ่งก็ดี
บ่บ้างก็จะหันกับไผ
ว่าก้า
ไปทางกัน
คุณพี่น้องหลายคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิย่างเข้าไปเบิ่งในครัวก่อน
เอาไปอันนี้ไป
อืม
อืม เฮ็ดอย่าง
อืม
มาทำไม
อันนี้คนน้ำมันเอาไว้คั่วนะพ้น
ยาสูบน่ะก็ไว้ใส่ จาน
เอาไปรถอันนี้นะสกอตนะไปไว้ตาราง
เอาไปน้ำมัน
เอาไปไว้ครัว เนาะ พี่น้องน้ำแพ็กกัน น้ำแพ็กแนวขายข้าวขึ้นไว้นี่
สิเอาขึ้นเทิงนำ เพราะว่าสิเมียนให้อันอื้อยาพ่อยาคู่หั่นเด้
เอ้ยโออิชิกับอันนั้นนะ เอาขึ้นจากสิบแพ็ค ไว้ซะพอ มื้ออื่นน่ะเป็นมื้องานนะพี่น้อง มื้อนี้น่ะตระเตรียมเนาะ คันซั้นก็คนก็สิหลายแหน่อยู่ ก็มื้ออื่นเป็นมื้องาน เพิ่นก็ฆ่าหมูหนึ่งโตแล้วก็งัวเนาะ งัวก็งัวยายเพิ่นผู้เสียนั่นแหละ
คนมาอันนี้ขึ้นเทิ
ก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อเนาะ ซื้อของช่วยในงานยาย ย่าน้องแคท ให้อยู่ดีมีแรงเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อคุณแม่ สุขภาพแข็งแรง คิดหยังก็ให้ได้สำเร็จความปรารถนาทุกอย่างเด้อ ข้าวนี่ให้เขามาหามไปข้าวนี่
เฮานี่เนาะ แบกเอาข้าวนะแดงนะ
แบกเอาข้าวขึ้น ได้ก็ให้เขามาหามช่วย คันแบกบ่ได้ก็ได้ โอเค นี่ก็สิเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ ขอบคุณนะทุกๆกำลังใจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อเนาะ อืม จัดสถานที่ เตรียมพื้นที่ สตั้งกองบุญอิหยังอยู่ในตารางเนาะ เพราะเรือนเพิ่นสูงแหน่ อีโตนพระเพิ่นขึ้นเพิ่นลง ว่าคันไดก็ โอ้ย จักหักแหล่บ่หักแหล่เนาะ